ในขณะนี้ พี ซี มากกว่าครึ่งหนึ่งยังคงใช้ Windows สิบ แม้ว่าจะมีการประกาศว่าจะไม่ให้การสนับสนุนต่ออีกต่อไปในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นี่อาจสร้างความกังวลให้กับผู้ใช้งานไม่เพียงแต่ในระดับบุคคลแต่รวมถึงองค์กรธุรกิจด้วย ตามข้อมูลจาก Kaspersky พบว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้ทั่วไปและ ห้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้องค์กรยังคงเลือกที่จะใช้งาน Windows สิบ ในขณะที่มีเพียง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ พี ซี เท่านั้นที่อัปเกรดไปยัง Windows สิบเอ็ด ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่ที่สุดในตอนนี้ ซึ่งหมายความว่าผู้คนกำลังติดอยู่กับระบบปฏิบัติการที่อาจเสี่ยงต่อความปลอดภัยได้ การที่ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ ช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่ไม่ได้รับการแก้ไขจะเป็นสิ่งที่น่ากังวลมากยิ่งขึ้น เพราะเมื่อระบบหมดอายุการใช้งานจะไม่มีการอัปเดตใดๆอีกต่อไปและแฮกเกอร์อาจใช้ประโยชน์จากช่องโหว่เหล่านั้นได้ง่ายขึ้นการให้ความสำคัญกับการอัปเดตเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ยิ่งในช่วงที่ใกล้จะมีการยุติการสนับสนุนเช่นนี้ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีเวลาอีกไม่มากแต่ตัวเลขเด็ดที่ปรากฏก็คือผู้ใช้ Windows สิบ ยังมีมากถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าสถิติจะแสดงว่า Windows สิบเอ็ด เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแต่มีแค่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เปลี่ยนมาใช้ระบบปฏิบัติการใหม่ทำให้เราเห็นได้ชัดว่าผู้เกี่ยวข้องยังมีความติดขัดต่อระบบเก่ากันอยู่มากซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่น่าพิจารณาอย่างยิ่ง ในกลุ่มองค์กรตัวเลขของผู้ใช้งาน Windows สิบ ยิ่งสูงขึ้น โดยพบว่า ห้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุปกรณ์ในองค์กรใช้ Windows สิบ ขณะที่ธุรกิจขนาดเล็กก็มีตัวเลขอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันก็มีมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ที่ยังใช้งาน Windows เจ็ด ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ได้สิ้นสุดการสนับสนุนไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยแสดงความกังวลว่าการใช้งานระบบปฏิบัติการเก่าจะก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการถูกเจาะข้อมูลสูงขึ้นไม่เพียงแต่ความเสี่ยงในการโจมตีแต่ยังมีความไม่เข้ากันกับซอฟต์แวร์และเครื่องมือใหม่ๆซึ่งอาจจะทำให้เกิดความไม่สะดวกขึ้นในธุรกิจเนื่องจากการไม่สามารถดำเนินการต่อได้อย่างราบรื่น โอเล็กโกโรเบตจาก Kaspersky ตั้งข้อสังเกตว่าหลายครั้งการเปลี่ยนระบบไปเป็นเวอร์ชั่นใหม่อาจถูกมองว่าไม่จำเป็นหรือสร้างความยุ่งยากในขั้นตอนดำเนินงานอย่างไรก็ตามการรักษาความปลอดภัยทางไซเบอร์คือสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามโดยเฉพาะเมื่อมันมีผลต่อการทำงานในอนาคต ฝ่าย ไอ ที และความปลอดภัยในองค์กรจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างทันเวลาเนื่องจากการอัปเดตนี้ถือเป็นการป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลที่จะนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายที่สูง ในการยกระดับความปลอดภัยส่วนบุคคลและธุรกิจผู้ใช้งานควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าระบบปฏิบัติการที่ใช้เป็นเวอร์ชันล่าสุดและเปิดฟีเจอร์การอัปเดตอัตโนมัติเพื่อให้รับการป้องกันจากช่องโหว่ที่อาจเกิดขึ้น สำหรับลูกค้าองค์กรที่อยู่ระหว่างการทดสอบการอัปเดตควรพิจารณาใช้โซลูชันความปลอดภัยที่มีความสามารถครอบคลุมเพื่อช่วยจัดการกับความเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ทุกคนต้องใช้ชีวิตอย่างมีความปลอดภัยแต่คำถามคือคุณมีการวางแผนเพื่ออัปเดตระบบปฏิบัติการก่อนถึงกำหนดเวลานั้นแล้วหรือยัง การแชร์ความคิดเห็นของคุณในเรื่องนี้จะมีความหมายต่อนักอ่านคนอื่นๆอย่างยิ่ง